วันนี้ผมจะมา เย็บกางเกงให้ดูนะครับ จะทำตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบกระบวนการของการเย็บกางเกง1ตัวนะครับ ถ้าทำตามขั้นตอนไปทีละขั้นตอนเนี่ยเชื่อว่าคนที่เย็บผ้าเป็นเนี่ยน่าจะเย็บกางเกงได้นะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ ก็เป็นไม้โค้งนะไม้บรรทัดตรงไม้บรรทัดทองเหลืองชอล์กแล้วก็มีแป้งเปียกนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราแกะงานที่ คนตัดเขาตัดมาแล้วเนี่ยนะครับอย่างแรกที่เราต้องดูก็คือ กางเกงตัวนี้เอวเท่าไหร่นะครับกางเกงตัวนี้เอว37 นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเช็คเอวก่อนนะครับชิ้นหน้าเนี่ย9นิ้ว14ชิ้นหลัง9นิ้วครึ่งนะครับเราจะเผื่อขอบโค้งแค่14เท่านั้นเองนะครับ1กระเบียดนะฮะ เริ่มต้นกันเลยครับอันดับแรกเลยคือการชอล์กนะฮะ เพราะว่า เวลาตัดเนี่ยเขาจะตัดขีดมาเฉพาะแผ่นบนแผ่นเดียวนะครับคนเย็บจะต้องมาขีดชอล์กเอาเอง เริ่มงานเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะคลิปก่อนเช็คอีกทีนะครับว่า เอวนี้ได้9นิ้ว14หรือเปล่านะฮะ9นิ้ว14ครับเมื่อได้แล้วก็คลิป ล็อกไว้เลยนะฮะ ที่เส้นนะครับ เส้นมันจะมี2เส้นนะฮะเราจะคลิปเส้นในนะครับ แล้วก็ เส้นตะเข็บข้าง แล้วก็ปากกระเป๋านะครับ โอเค นี่เป็นการล็อกเอวไว้นะฮะ9ชิ้นหน้า9นิ้ว14จากนั้นก็ช็อคครับ ตะเข็บข้างก่อนเลยเปิดด้านล่างนะครับ ช็อคด้านล่างสุด จากนั้นก็ ปากกระเป๋าครับ ปากกระเป๋านี่ใช้ไม้โค้งนะครับถ้ามีนะใช้ไม้โค้งจะสะดวกขีดปืดเดียวเลย แทรกตรงกลาง1 แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ จากนั้นก็ปากกระเป๋าล่างครับ เปิดขึ้นมาแทรกตรงกลาง แล้วก็ด้านล่าง จับกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะช็อกอย่างอื่นต่อไป ก็ดูจากคลิปนี่แหละครับเอาคลิปให้มันตรงกันก็แล้วกันนะแล้วก็ดูอย่างอื่นจากนั้นก็มาช็อคที่ สาบหน้านะครับ ช็อคทั้งสองเส้นแทรกกลางนะครับ1เส้นเส้นนอกนะครับแล้วก็เส้นใน แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างเส้นช็อคเฉพาะเส้นในพอนะฮะเปิดด้านล่างสุดนะฮะ ช็อคเน้นด้านในเส้นเดียว แล้วก็ช็อค เส้นเย็บเอวนะฮะเอวหน้าอันนี้แทรกกลาง จุดเดียวครับแล้วก็ ปลายซิปอันนี้เป็นปลายซิปอันนี้แทรกกลางและด้านล่างด้วยนะครับ จากนั้นก็มาช็อคที่ขาในนะฮะ ขาในนี้ช็อคเฉพาะด้านล่างครับ แล้วก็ขีดปลายขาไว้ด้วยนะฮะปลายขาด้านล่างอย่างเดียว ด้านนอกด้วยนะฮะ อ๋อ อีกจุดหนึ่งที่เราต้องชอล์กก็คือ กึ่งกลางหน้าเนี่ยนะครับเราจะชอล์ก เส้นกลางเนี่ยเอาไว้เป็น แนวที่เราจะติดหูนะฮะ เป็นกลางหน้าแล้วก็หูเราจะติดออกมาทางด้านหน้านะครับขีดไปอีกเส้นหนึ่งเลยนะเป็นแนวที่เราจะวางหูหน้านะครับตรงนี้ จะแถมตรงนี้อีกนิดนึงตรง ปากกระเป๋าล่างตรงนี้ตรงใต้กระเป๋าลงไปสัก 2-3 นิ้วนะขีดลงไปหน่อยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับแทรกตรงกลาง โอเค นี่ก็ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็มาชอล์กชิ้นหลังกันครับชิ้นหลังนะเราก็ คลิปนะ คลิปที่เอวนะเส้นหลังเกล็ดแล้วก็ตะเข็บข้างชิ้นหลัง9 นิ้วครึ่งนะเราจะล็อกเอวชิ้นหลังเอาไว้9 นิ้วครึ่ง ชอล์กสะโพกนะสะโพกนี้เราแทรกกลาง นะเส้นเดียวเลย แล้วก็เกล็ดนี่ชอล์กด้านล่างนะเปิดมาชอล์กด้านล่างอย่างเดียว แล้วก็ปากกระเป๋ามันจะเป็น ให้มันหักลงนิดหนึ่งนะตามที่ชอล์กไปนี่เลย แล้วก็แทรกกลาง แล้วก็ด้านล่างด้วยนะอันนี้ ชอล์กทุกแผ่น นะ ปากกระเป๋าด้วย เหมือนกัน แทรกกลางแล้วก็ด้านล่าง จากนั้นก็มาชอล์กที่ขาในขาในนี่เราจะชอล์กแทรกกลางนะ แล้วก็ชอล์กตรงปลายขาด้วยแทรกกลางเหมือนกัน นะก็ ขั้นตอนการชอล์กก็หมดเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไป ทำกระเป๋ากันต่อเลย